เจเจสู้ๆลูกเก่งมาก เจเจไวกว่านี้ลูกเก่งมาก เก่งมากเจเจ
ดูเหมือนทางจะเป็นอุปสรรคต่อน้องเจเจมากพอสมควรเลยครับ
โอ้มันสะเทือนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ สะเทือนมาก
ยาก
คุณลุงคนขับก็เร่งรถเต็มที่
เจเจสู้ๆลูกเก่งมาก
หวังให้น้องเจเจไปถึงจุดหมายได้ทันเวลา
สู้ๆลูกเก่งมาก3ไม้แล้วค่ะ เจเจเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก ขึ้นเนินนะ ไปแล้วครับเจเจ นั่นแหละลูกนั่นแหละนั่นแหละ ไปแล้ว สู้ๆเจเจ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยลูกเก่งมากเก่งมาก
ผ่านเนินมาได้แบบสบายๆนับว่าสมาธิดีจริงๆครับ
ตรงนี้เขายังชั่วหน่อย
สุดยอดเจเจ
ค่อยๆโคลง
มาถึงทางตรงยาวที่นำไปสู่โรงเรียน
เจเจเก่งมาก
กับเวลาที่เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วครับ
ไปเลยลูกไปเลยลูก สุดยอดนั่นแหละครับ เก่งเก่งเก่ง ไปเลยครับ เก่งมากเจเจ ไปเลยไปเลย แป๊บนึงนะ เจเจเก่งมากเก่งมากลูก ยอด เฮ้ย ลุยลุย
60 วินาทีสุดท้ายน้องเจเจต้องเร่งมือแล้วครับ
สุดยอด เร็วกว่านี้ครับเจเจเร็วกว่านี้ตอนนี้ทางเรียบครับลูก ตอนนี้ทางเรียบครับไม่ต้องห่วง เจเจใกล้ถึงโรงเรียนแล้วครับ ทางเรียบครับเจเจ
จะหมดเวลาแล้ว
เร็วกว่านี้ครับตอนนี้ทำเวลาได้นะครับ
อุ้ยเหลืออีกนิดเดียวเอง
ดีมาก ไปครับ
30 วิหรอ
6 นาทีก็ไวเหมือนกันเนาะแป๊บเดียวเองค่ะ
เจเจครับถ้ารถหยุดเจเจจะต้องวิ่งแล้วนะครับครับ
ใกล้ถึงหน้าโรงเรียนเต็มทีแต่ดูเหมือนว่าน้องเจเจจะยังเสียบลูกชิ้นไม่ครบ
ไปเลยพ่อไปเลยไปเลยเจเจถึงแล้วครับเจเจถึงแล้วโอเควะ โอเครถจอดเลยพ่อจอดแล้วค่ะเจเจไปเลยลูก ไปเลย
ระวังล้มนะลูก
มาแล้ว
อุ้ยตอนวิ่งนี่แหละ
กลัวล้มมาก
ไปเลย
เฮ้ยตอนวิ่งนี่แหละ
ไปเลยค่ะ